เรื่องมีอยู่ว่าอยากจะหาร้านผลไม้ดีๆ จัดกระเช้าของขวัญปีใหม่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วนึกขึ้นได้ว่ามีร้านน้ำผลไม้ที่เคยสั่งน้ำผลไม้สกัดเย็นมาทานแล้วชอบมากครับ วันนี้เลยบุกมาที่ร้านเลยกับร้าน Fruittown บอกเลยว่านี่ไม่ใช่ร้านผลไม้ธรรมดาธรรมดา เดินเข้ามาต้องสะดุดกับน้ำสลักชี่ส้มมะปี๊ดและแตงโมที่น่าลองมากๆ เลยจัดมาซะหน่อยครับชอบส้มมะปี๊ดมากครับคือรสชาติเปรี้ยวซ่าเค็มนัวก็ชอบเลย ที่ร้านนี้คือมีทั้งผลไม้ไทยผลไม้นอกแบบสดๆราคาไม่แรงเลยครับให้เราเลือกช็อปกลับบ้านได้เยอะมากๆคือช็อปเพลินสุดๆจัดกลับบ้านไปมากมายเลย ทั้งน้ำผลไม้สกัดเย็นที่ผมต้องตามมาหาร้านเขาเลยเขามีหลากหลายสูตรให้เราเลือกแต่ละสูตรนี่คือ healthy สุดๆ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยครับเปิดดื่มตอนเย็นๆคือรสชาติดีมากครับแล้วเขายังมีแยม homemade อีกด้วยนะครับดูหน้าตาน่าทานสุดๆสำหรับคนไม่ชอบปอกผลไม้เองต้องตู้นี้เลยครับผลไม้สดปอกพร้อมทานมีให้เลือกเยอะมากๆแล้วคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลยทั้งแตงโมองุ่นฝรั่งกิมจูทีเด็ดคือมะม่วงน้ำปลาหวานครับที่บอกเลยว่าน้ำปลาหวานของที่ร้านโคตรเด็ดเรื่องแน่นหอมรสชาตินัวกลมกล่อมจะกินกับมะม่วงหรือกินกับฝรั่งคือยอมเลยครับอร่อยจริงแตงโมสัญญานี่ก็คือหวานฉ่ำอร่อยมากครับแล้วคือสามารถหยิบพริกเกลือฟรีๆได้เลยแบบไม่อั้นจ้ามาร้านนี้แล้วเพลิดเพลินมากจริงๆผลไม้เนี่ยเขาคัดเกรดมาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไซส์และคุณภาพผิวและรสชาติเอาจริงนะเทียบราคากับคุณภาพผลไม้แล้วคือ ราคาไม่แรงเลยครับมันม่วงเขาก็มีนะครับใครมี plan จัดกระเช้าของขวัญช่วงสิ้นปีมาที่ร้านนี้ได้เลยครับรับจัดทั้งกระเช้าจัดทั้งเบรกผลไม้ในงานต่างๆได้อีกด้วยและเนี่ยผมชอบมากๆเขามีเครื่องดื่มน้ำซองนำเข้าจากเกาหลีอีกด้วยครับคือสะดวกมากๆแค่ฉีกซองแล้วดื่มได้เลยผมเอากาแฟมาลองคือรสชาติหอมละมุนอร่อยมากๆครับแล้วที่แปลกใหม่สำหรับผมคือป๊อปคอร์น homemade ของที่ร้านทำเองรสชาติแปลกใหม่อร่อยมากมันหนึบมันหวานเขาก็มีครบหมดครับมาลองกันครับกับร้านผลไม้ Fruittown ตั้งอยู่ในโครงการ Market Avenue ย่านแจ้งวัฒนะราชพฤกษ์เลยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.